วันนี้โอกาสในการใช้สิทธิ์เพื่อสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณมาถึงแล้วครับ แอป Wezo ครับคือสื่อโซเชียลน้องใหม่ของคนไทย ที่พร้อมให้คุณดาวน์โหลดไปใช้ เพื่อสร้างตัวตนสร้างความสนุก สร้างรายได้ได้แล้ววันนี้ Wezo ครับถูกออกแบบโดยเฉพาะเจาะจงให้คนไทย โพสต์กิจวัตรให้เป็นกิจการโพสต์ความสนุกสนานครับให้เป็นสตางค์เพื่อสร้างความมั่งคั่ง
Wow.
ความร่ำรวยง่ายๆ สบายๆ เพราะทุกครั้งที่คุณโพสต์ หากคุณได้รับของขวัญจากเพื่อนๆ มอบให้คุณ สะสมครบ สามร้อย บาทครับ ก็สามารถถอนเป็นเงินสดได้ทันที รายได้ดีทุกโพสต์มีค่าชอบไหมครับแบบนี้ และ สอง ครับ คุณสามารถใช้ Wezo ครับสร้างเป็นธุรกิจได้ด้วย โดยการเป็นนักการตลาด นักประชาสัมพันธ์ นักโปรโมทให้กับ Wezo ครับ เพื่อให้ผู้คนได้รู้จักและก็ดาวน์โหลดไปใช้ และเมื่อทุกคนที่คุณชวนมาซื้อบริการเสริมเพื่อสร้างรายได้ คุณก็มีรายได้เป็นค่าคอมมิชชั่นทันที สั้นง่ายสบายรวยแบบนี้ ชอบไหมครับ <laughs> และ สาม ครับ เมื่อเพื่อนคุณเห็นโอกาส จึงทำเหมือนคุณเพื่อจะมีรายได้เหมือนคุณ นั่นคือการสร้างทีมครับที่คนรวยก็ชอบทำกัน
Wow.
มันหมายถึงอะไรครับ หมายถึงคนร่ำรวยคนต่อไปก็คือคุณ ถ้าคุณชอบ ถ้าคุณสนใจครับ คลิกลิงก์ที่ผมแนบมาให้ครับ เพื่อเข้ากลุ่มเรียนรู้ฟรีครับ หรือติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้คุณด่วน เพราะเขารักคุณ เขาจึงมอบโอกาสพิเศษดีๆ สิทธิพิเศษนี้แก่คุณครับ